สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์และกลยุทธ์ของห้างสรรพสินค้าในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า กันนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าในขณะนี้โรคระบาดโควิด สิบเก้า กำลังส่งผลกระทบต่อทุกคนทั่วโลก ซึ่งไม่ใช่แค่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่ลามไปถึงเรื่องของการใช้ชีวิต สังคม เศรษฐกิจ ตลอดจนพฤติกรรมของผู้บริโภค ก็ต้องปรับตัวและเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก มีหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โลกหลังโควิดจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง การทำธุรกิจในยุคโควิดและหลังโควิด จึงเป็นสิ่งที่เราต้องเริ่มมองให้ออกกันตั้งแต่วันนี้ การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ทำให้ภาพบรรยากาศที่กำลังฟื้นตัวซึมลงอีกครั้ง ซึ่งส่งผลกระทบกับกิจการในทุกๆที่ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้า และร้านอาหาร สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับการระบาดระลอกใหม่นี้คือ ทำให้ทราฟฟิกของการเดินห้างลดลง ตลอดจนใช้เวลาที่น้อยลง และสำหรับธุรกิจร้านอาหารได้รับผลกระทบโดยตรง เพราะช่วงมื้อเย็นเป็นช่วงเวลาหลักที่ผู้บริโภคจะออกมากินข้าวนอกบ้าน เรามาดูกลยุทธ์การตลาดของห้างสรรพสินค้าในยุคโควิดกันนะคะ ยกตัวอย่าง ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน เป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่มีสาขาทั่วประเทศ มีกลยุทธ์คือ การใช้หลักการ Customer Centric มองลูกค้าว่าต้องการอะไร อย่างไรในช่วงโควิด เขามองเห็นปัจจัยที่จำเป็น เช่นอุปกรณ์ทำครัวสำหรับประกอบอาหารที่บ้าน หรืออาจจะเป็นเครื่องสำอางที่เปรียบเสมือนยาสำหรับผู้หญิงเป็นต้น ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ห้างสรรพสินค้าโรบินสันยังสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้คือ พอร์ตธุรกิจของโรบินสันที่กระจายควบคุมหลายพื้นที่ ตั้งแต่กรุงเทพ เมืองท่องเที่ยว เมืองอุตสาหกรรม เมืองรองในภูมิภาค ซึ่งได้รับผลกระทบน้อยกว่าในเมืองใหญ่ อีกส่วนหนึ่งคือเป็นส่วนหนึ่งของเซ็นทรัลรีเทลกรุ๊ปที่มีธุรกิจในเครือจำนวนมากที่สามารถสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นับเป็นจุดที่โรบินสันแตกต่างจากคู่แข่ง อย่างไรก็ตาม ในหลายๆกิจการก็ต้องปิดตัวลงเพราะสู้พิษเศรษฐกิจและยุคโควิดไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรคโควิดที่กำลังระบาดอยู่จะกลับเข้าสู่สถานการณ์ที่ดีขึ้นโดยเร็ว อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ คือห้างสรรพสินค้าเซ็น ภายใต้แบรนด์เซ็นเรสตอรอง ออนเดอะเทเบิล และอากะ มีกลยุทธ์คือ การเช่าพื้นที่ร้านอาหารนอกห้าง หรือโรงแรมที่มีครัว และอุปกรณ์ครัว เพื่อให้บริการอาหารแบบ เดลิเวอรี่ และผูกปิ่นโต คือเปรียบเสมือนว่าจ้างให้ทำอาหารใส่ปิ่นโตส่งให้ตามที่ตกลงกันเลยล่ะค่ะ และในส่วนของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลและเดอะมอลล์ ใช้กลยุทธ์ในการเพิ่มน้ำหนักการขายผ่านออนไลน์ โดยโปรโมตช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ อีคอมเมิร์ซ โมบายแอปพลิเคชัน บริการแชทแอนด์ช็อป ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งครอบคลุมทั้งเซ็นทรัลและธุรกิจในเครือ ไม่ว่าจะเป็นโรบินสัน ซูเปอร์สปอร์ต ท็อป เพาเวอร์บาย ซี เอ็ม จี หรือแม้กระทั่งไทยวัสดุ และอีกมากมาย และล่าสุด Call and Shop บริการโทรสั่งสินค้าส่งฟรีถึงบ้าน หรือจะรับสินค้าแบบ ไดรฟ์ทรู ที่ห้างก็ได้ ไม่กำหนดขั้นต่ำ รองรับการจ่ายเงินทั้งบัตรเครดิต โอนเงิน และเก็บเงินปลายทาง เช่นเดียวกับเดอะมอลล์กรุ๊ป ได้เริ่มโปรโมตช่องทางช้อปปิ้งสินค้าภายในห้างทุกชั้นทุกแผนก ผ่าน สอง บริการหลักได้แก่ เอ็ม Chat and Shop และบริการใหม่ Call to Order บริการสั่งสินค้าทางโทรศัพท์ทุกชั้นทุกแผนก ไม่ว่าจะเป็น เดอะมอลล์ เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ และพารากอน ตลอดจนกูเมมาร์เก็ต และโฮมเฟรชมาร์ททุกสาขา ผ่านคอลเซ็นเตอร์ พร้อมจัดส่งถึงบ้านฟรี เมื่อช็อปครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และ ไดรฟ์ทรู บริการส่งของถึงรถ หรือจะมารับด้วยตนเองก็ได้ เพียงนัดเวลา และยังรองรับการจ่ายเงินทั้งเงินสด บัตรเครดิต บัตรเดบิต บัตรกำนัล โอนเงินผ่านธนาคาร เป็นต้น โดยจะมีผู้ช่วยในการให้คำแนะนำ ขั้นตอนการสั่งซื้อ ชำระเงิน และจัดส่งสินค้าอย่างครบวงจร และสถานการณ์ในขณะนี้ การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่เห็นจุดสิ้นสุด ในขณะที่ยอดผู้ป่วยใหม่ยังเพิ่มต่อเนื่อง ทำสถิติสูงสุดเป็นรายวัน ส่งผลให้รัฐบาลต้องยกระดับมาตรการควบคุม โดยประกาศล็อกดาวน์พื้นที่เสี่ยงสำคัญ ซึ่งครั้งนี้บางจุดที่หนักกว่าครั้งที่ผ่านมาคือ คำสั่งให้ปิดร้านอาหารภายในห้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้ประกอบการต้องเร่งปรับตัวเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจ โดยหลายแห่งได้ปรับกลยุทธ์ใช้วิธีเช่าพื้นที่ร้านอาหารนอกห้าง เพื่อที่ยังสามารถให้บริการในส่วนของเดลิเวอรี่ต่อไปได้ ณ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า มีแนวนโยบายให้พิจารณาผ่อนคลายมาตรการสำหรับร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า ให้สามารถเปิดขายออนไลน์ได้ ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขได้พิจารณามาตรการจำหน่ายอาหารออนไลน์สำหรับร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า ทั้งนี้ การให้มีแนวทางที่จะผ่อนคลายให้ร้านอาหารในห้างสรรพสินค้าสามารถเปิดขายออนไลน์ได้นี้ เนื่องมาจากรัฐบาลได้รับทราบถึงความเดือดร้อนของทั้งผู้ประกอบการและประชาชน จากการเพิ่มความเข้มงวดมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามข้อกำหนด ซึ่งการผ่อนคลายครั้งนี้ยังคงต้องอยู่ภายใต้มาตรการที่เข้มงวด และต้องการความร่วมมือจากทั้งผู้ประกอบการ ผู้ให้บริการรับส่งสินค้า และประชาชน รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า แนวทางปฏิบัติเบื้องต้นที่จะผ่อนคลายให้กับร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า มีดังนี้ หนึ่ง ผู้ประกอบการต้องจัดทำมาตรการ ดี เอ็ม เอส ที สำหรับพนักงานทุกคน คือสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ไม่รวมกลุ่ม และไม่รับประทานอาหารร่วมกัน เดินทางมาทำงานแบบอยู่ในเส้นทางหรือพื้นที่ที่กำหนด ห้ามเปิดหน้าร้าน กรณีมีอาการทางเดินหายใจ เป็นผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อต้องหยุดทำงาน สอง ห้างสรรพสินค้าต้องจัดจุดรอรับอาหาร โดยเน้นมาตรการเว้นระยะห่าง ทุกคนสวมหน้ากากอนามัย ไม่รวมกลุ่มกัน จุดรอเป็นสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก ไม่พลุกพล่าน และมีระบบ ดี เอ็ม เอส ที เอ คือการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากาก จัดเจลล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิ ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะหรือหมอชนะ และนี่คือตัวอย่างของห้างสรรพสินค้าที่เปิดให้บริการช็อปออนไลน์นะคะ
รู้ยังช็อปแบรนด์ร้านค้าในศูนย์ได้แล้วนะ ทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ แชทเพลินเหมือนเดินช็อปกว่า หนึ่งพัน แบรนด์ แชทมาช็อปให้ส่งถึงที่เหมือนมาช็อปด้วยตัวเอง สะดวกมากบอกเลย สะดวกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แค่ snap แชทกับเรา แล้วช็อปเลย add เลย Chat and Shop The Mall Life Store งามวงวาน Shopping Center เฉพาะที่สาขา The Mall Life Store งามวงวานเท่านั้น
ขอบคุณค่ะ